สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็ <laughs> มาโชว์มะนาวอีกแล้วนะคะ อยากบอกว่ารุ่นใหม่มันออกมาอีกแล้วค่ะ ใบไม่สวยนะคะ จริงๆป้าก็ให้ไนโตรเจนนะ แต่ใบเขาไม่ค่อยสวย เพราะว่าไม่เคยใช้ยาฆ่าแมลงเลย เห็นไหมเป็นดอกเพิ่มอีกแล้ว เรียกว่าหนึ่งต้นเนี่ยมีครบทุกรุ่นเลยนะคะ มีครบทุกรุ่นเลยตั้งแต่ออกดอก แล้วก็ลูกยังเล็ก ลูกโต แล้วก็ลูกที่พอใช้ได้นะคะ นี่ ป้าติ๋มตอนไว้ให้หลายคนแล้วนะ ทำไม่ยากเลยค่ะ เอากิ่งไปปัก มันก็ขึ้นแล้วค่ะ นะคะ นี่ถ้าใครสนใจก็บอกได้นะ เดี๋ยวป้าติ๋มทำไว้ให้ ทำไม่ยากเลยค่ะ แค่เอากิ่งไปปักมันก็งอกรากแล้ว แล้วเราค่อยปลูกตอนที่มันรากเยอะๆนะคะ ปลูกง่ายได้กินตลอดทั้งปีนะคะ มีกิน มีแจก <laughs> มีให้เพื่อนๆ เป็นของฝากเพื่อนๆทุกคนที่มา ใครมาเยี่ยมป้าก็จะมีมะนาวไปกินนะคะ มะนาวมีประโยชน์นะ ตอนเช้าๆกินกับกาแฟดำก็ได้ แต่ป้าไม่ค่อยกินหรอกมันขม <laughs> กาแฟดำมันไม่อร่อยนะ ใครสนใจก็บอกนะ เดี๋ยวป้าปักชำไว้ให้